ก็มีปลาอยู่เยอะครับ หลังจากที่เคย อัดคลิปนะครับ บันทึกคลิปลง YouTube เพื่อ แบ่งปันให้กับผู้ที่อยากจะทำระบบสูบน้ำแต่อันนี้ผมปิดไว้ฮะระบบสูบน้ำบาดาล เพราะว่าน้ำมันเยอะ กลัวมันล้นนะฮะกลัวปลาจะออกไป นะฮะ ก็อันนั้นก็ถังสำหรับสูบจากสระนี้ โดยใช้แผงโซล่าร์เซลล์อยู่ข้างบนหลังคา นะครับ เถียงนาก็แล้วกัน แต่ไม่มีนาเถียงสวนแล้ว ขึ้นถังนั้นแล้วก็ค่อยเอาไว้รดตอนเช้านะครับ ตอนเช้าตอนไม่มีแดด นะครับ ปลูกหลากหลายครับ มีต้น หมักซีดาโอ้เยอะอยู่ครับ เพิ่นที่ไม่ค่อยเยอะนี่ฮะ คลิปแรกเนี่ยยังไม่ได้ตั้งถังครับ แต่มาคลิปนี้ก็ตั้งถังแล้ว สองแผง600กว่าวัตต์นะครับ สูบขึ้นนี้ ต้นไม้ ก็สูบขึ้นถังนี้นะครับ 2,000 ลิตร แล้วก็ปล่อยไปตามท่อนะครับ แล้วก็ไปใช้ที่ มีห้องน้ำด้วย แล้วก็ใช้ทั่วไปนะครับ วันนี้ก็แดดดีครับ วันที่ 5ละ ที่5ที่6ละนะครับ เดือน กรกฎาคมเนี่ย ก็เหมาะสำหรับการ นอนนาครับ ไฟแสงสว่างก็มีครับเนี่ย ใช้โซลาร์เซลล์หรือใช้แบบสปอตไลท์ที่มีขายทั่วไปก็ได้นะครับ ราคาไม่แพง บันทึกไว้ให้ดูครับผม